สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการอินเทอรัปครับ เสนออาจารย์วิทยาชำนาญภัย จัดทำโดย นายวิสัญชัยสุขตะกัว รหัส ห้าห้าสามสามสามสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งเก้าขีดสาม ห้อง อี เอ็น อี สาม อาร์ ครับ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเรียนรู้การใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด สอง เพื่อศึกษาการอินเทอรัปของ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของอินเทอรัปนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโปรแกรมหลักมี M M บวกหนึ่ง M บวกสอง สามบวกสี่นะครับ ตำแหน่งถูกอินเทอรัป ขั้นกลางก็จะเป็นเส้นกระโดดทำโปรแกรมย่อยนะครับ แถบฝั่งขวาก็จะเป็นโปรแกรมตอบสนองการอินเทอรัปครับ นี่ก็คือขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมเมื่อถูกอินเทอรัปนะครับ Register สำหรับโปรแกรมอินเทอรัปนะครับ ก็จะแบ่งด้วยกันเป็น สาม อย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็น Interrupt Enable นะครับ ที่สองก็จะเป็น Interrupt Priority อันที่สามก็เป็น T-con Timer Control นะครับ เราก็จะมาดูอันแรกกันเลยนะครับ ก็คือ Interrupt Enable จากตารางนะครับก็เป็น Register ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลระดับบิตได้ ใช้คำนวณการกำหนดค่าว่าถ้าเกิดการอินเทอรัปจากแหล่งต่างๆ จะทำการอินเทอรัปเหล่านี้หรือไม่ โดยมีรายละเอียดต่างๆของบิตดังนี้นะครับ เป็นดังตารางเลยนะครับ <coughs> สำหรับอันที่สองนะครับ คือ Interrupt Priority เป็น register ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลระดับบิตได้ ใช้ในการจัดลำดับความสำคัญของการอินเทอรัปนะครับ ซึ่งสามารถจัดได้ สอง ลำดับคือ หนึ่ง ถ้าเป็น หนึ่ง หมายความว่ามีลำดับความสำคัญสูงสุด สอง ถ้าเป็น ศูนย์ หมายความว่ามีลำดับความสำคัญต่ำสุดครับ สาม T con Timer Control นะครับ เป็น register ขนาด แปด บิต อยู่ในตำแหน่งที่ ห้าสิบห้า H สามารถอ้างตำแหน่งแบบบิตได้ ใช้ในการควบคุมการทำงานของ timer และควบคุมการทำงานของ interrupt นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็เป็นวิธีการออกแบบโปรแกรม Interrupt นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง วิธี หนึ่ง. โปรแกรมค่า Register IE สอง. โปรแกรมค่า Register IP